บุกจับคาเตียงร้านนวดแผนโบราณชื่อดังกลางเมืองแฝงค้ากามหลังส่งสายลับปลอมตัวใช้บริการก่อนเสนอให้นวดพิเศษข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูการจับกุมของตำรวจกันค่ะซึ่งพลตำรวจตรีทรงกรดเกริกกิติยาผบกปคมสั่งการให้พันตำรวจเอกวริศปทุมารักษ์ผกกสองบกปคมพร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมกันจับกุมนางสาววิไลวรรณอายุสามสิบปีความผิดฐานติดต่อชักชวนหรือรบเร้าบุคคลตามถนนหรือสาธารณสถานเพื่อการค้าประเวณีร่วมกันเข้าไปมั่วสุมในสถานการค้าประเวณีเพื่อประโยชน์ในการค้าประเวณีนางสาวกมลชนกอายุสามสิบหกปีฐานความผิดตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นเจ้าของกิจการค้าประเวณีประกอบกิจการสถานประกอบการเพื่อสุขภาพโดยไม่ได้รับอนุญาตนางสาวอารุสราอายุสี่สิบเอ็ดปีนางสาวชัชดาพรอายุสามสิบแปดปีนางสาวธิดาวันอายุสามสิบเจ็ดปีและนางสาวประภัสสรอายุสามสิบปีความผิดฐานร่วมกันเข้าไปมั่วสุมในสถานการค้าประเวณีเพื่อประโยชน์ในการค้าประเวณีของตนเองได้ที่ร้านนวดแผนโบราณแห่งหนึ่งในตำบลป่าตาลอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีสืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่รับแจ้งว่าร้านนวดดังกล่าวแอบแฝงลักษณะค้าประเวณีจึงปลอมตัวเป็นลูกค้าเข้าไปใช้บริการนวดน้ำมันหนึ่งชั่วโมงราคาสี่ร้อยบาทหลังนวดไปได้ประมาณสี่สิบนาทีผู้ต้องหาเสนอให้บริการนวดพิเศษซึ่งก็คือบริการทางเพศราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทหลังจากตกลงและจ่ายเงินรวม หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้บุกเข้าไปยังห้องชั้นสองที่กำลังให้บริการอยู่เมื่อตรวจสอบธนบัตรของกลางที่ใช้ล่อซื้อจึงทำการจับกุมจากการสอบสวนผู้ต้องหายอมรับว่าเป็นหมอนวดแผนไทยและแอบแฝงค้าประเวณีจริงจากการตรวจสอบพบว่านางสาวกมลชนกรับว่าเป็นเจ้าของร้านนวดและไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการนวดเพื่อสุขภาพอย่างถูกต้องตามกฎหมายภายในร้านยังพบพนักงานนวดอีกสี่คนจึงแจ้งข้อกล่าวหาและควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดส่งสภ.เมืองลพบุรีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปทั้งนี้เจ้าหน้าที่ขอเตือนภัยด้วยในระยะหลังพบว่ามีร้านนวดแผนไทยหรือสถานประกอบการบางแห่งแอบแฝงกิจกรรมที่ผิดกฎหมายเช่นการค้าประเวณีหรือแสวงหาประโยชน์ทางเพศจากหญิงสาวหรือแรงงานต่างด้าวซึ่งถือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนและเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์และหากเป็นเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีจะเข้าข่ายเป็นความผิดฐานค้ามนุษย์โดยการแสวงหาประโยชน์ทางเพศจากการค้าประเวณีเด็กอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ